รวมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน NBT รวมใจ คนไทย
ครับ
เอาละครับนอกจากพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่บอกไว้ยังมีพื้นที่ของต่างจังหวัดนะครับที่เกิดเหตุได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์กันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับว่า
อา
ที่เชียงรายนั้นเนี่ยนะครับวันเกิดเหตุเป็นอย่างไรและตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านชรินทร์ทองสุขนะครับอยู่ในสายสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ คุณบอลคุณบินครับ ท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
ผู้ชม ทั้งประเทศเลยครับ สวัสดีครับ
ครับความคืบหน้าล่าสุดเรียนถามคำถามแรกก่อนเลยนะครับเรื่องราวของที่จังหวัดเชียงรายครับเบื้องต้นแล้วเนี่ยกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบจากเรื่องราวของภัยธรรมชาติเรื่องราวของแผ่นดินไหวมากน้อยเพียงไหนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับท่านครับ
ครับเชียงรายเมื่อวันที่ 28 มีนาคมในช่วงบ่ายนะครับ เรารับรู้ถึง เหตุแผ่นดินไหวเนี่ยได้ทั้ง 18 อำเภอทั้งจังหวัดเลยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าความหนักเบาในแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน รวมถึง ความเสียหายก็ไม่ได้มีมากนะครับแต่ว่ารับรู้ได้ทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดเชียงรายครับ
อืม
ครับมีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้บ้างหรือไม่ครับท่านครับ
ครับผมเล่าเลยนะครับว่าเมื่อวันที่
ครับ
28 หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ
อืม
ทางจังหวัดเองเนี่ยภายใต้นโยบายของรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วก็ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับ ได้สั่งการให้ทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสำรวจความเสียหายในเร่งด่วนทันทีนะครับเมื่อวันที่ 28 เนี่ยเราได้ดำเนินการสำรวจสถานที่สำคัญที่อาจจะกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย
ครับ
สนามบิน สถานีขนส่งอ่างเก็บน้ำห้างสรรพสินค้าซึ่งสถานที่เหล่านี้ จะมีพี่น้องประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากถ้าหากว่าได้รับ
ครับ
เสียหายเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ค่อนข้างมากนะครับเราก็ได้รีบส่งให้ทีมวิศวกรเนี่ยเข้าไปดูความมั่นคงแข็งแรงของสถานที่เหล่านี้ก่อน
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าไม่มี ความเสียหายรุนแรง แล้วก็ไม่มีผลกระทบที่ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
สนามบินต่างๆยังสามารถให้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 28 คือเราไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ความมั่นคงแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในวันที่ 28 เนี่ยไม่มีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบไม่มีบาดเจ็บไม่มีเสียชีวิตเลยอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่
อืม อืม
เราจังหวัดเชียงรายได้ ได้รับข่าวดีนะครับไม่มี
อืม
ครับ
พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ก็ต่อมาครับเมื่อวานนี้ เราก็ทำการเข้าจัดทีมใหญ่เข้าไปสำรวจความเสียหายดูความมั่นคงแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็จัดทีมไปตาม
อืม
หน้าที่ของแต่ละหน่วยครับทีมวิศวกรไปดูอาคารสำคัญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายอำเภอนะครับไปสำรวจบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายกระทรวงศึกษาธิการเข้าไปดูโรงเรียน
เป็นไงบ้างครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็เข้าไปดูวัดนะฮะ
อืม
วันนี้เราได้รับรายงานความเสียหายอย่างละเอียดแล้วนะครับ ใน 18 อำเภอเนี่ย เรามีพื้นที่เรามีบ้านเรือนอาคารที่ได้รับความเสียหายกระจายอยู่ใน 15 อำเภอจาก 18 อำเภอ
อืม ครับ
นะครับเป็นบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่เรียกว่าแตกร้าวแต่ไม่ได้เสียหายถึงขั้นโครงสร้างล้มหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องปิดอาคารสถานที่นะครับ
ครับ
เป็นเพียงมีรอยร้าวเนี่ย
อืม
197 หลังนะครับ
ครับ
ครับ
อาคารสถานที่ราชการ 6 แห่ง
ครับ
โรงพยาบาล จะเป็นโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย 12 นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล 4 โรงเรียน
ครับ
29 วัด 7 นะครับ โรง รถยนต์และรถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ที่คาน
อืม
ก่อสร้างถนน โอเวอร์พาสที่บริเวณป่าแดดเนี่ยหล่นทับ
ครับ
7 กันนะครับ
ครับ
นี่คือความเสียหายที่เราได้รับโดยละเอียดไม่มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย นะครับ
ครับ
ที่เป็นภาพข่าวค่อนข้างรุนแรง
อืม
ฮะฮะ
ตั้งแต่วันที่
ครับ
ครับ
28พี่น้องประชาชนก็จะเห็นมีภาพคาน
เนี่ยอืม
ของ
ทับรถ
ถนนใช่ครับที่ลงมาทับรถเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เขากำลังจะก่อสร้างทางรถไฟรางคู่ครับ
ครับ อืม
อืม
เป็นส่วนงานที่ผู้รับจ้างเนี่ยเป็นคู่สัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
อืม
กำลังจะก่อสร้างรางรถไฟรางคู่ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เขากำลังจะทำสะพานข้ามทางรถไฟ
ครับ
อ่า
นะครับ ปกติตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคานวางไว้นะซึ่งจะเป็นขั้นตอนของการที่กำลังจะล็อกแต่เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ล็อกนะครับ
อืม ครับ
ฮะ
พอแผ่นดินไหวมันก็เกิดการดิ้นแล้วก็หล่นลงมาทางวิศวกรซึ่งผมไปเยี่ยมมาเมื่อวานนี้นะครับทางวิศวกรก็ยืนยันว่า
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเทียบเคียงกับพื้นที่เดียวกันที่ทำงานซึ่งมีการล็อกแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะทนแรงแผ่นดินไหวได้แต่หมายความ
ครับ
อืม
ว่าเมื่อเหตุการณ์ที่จุดที่การก่อสร้างที่จุดป่าแดดเนี่ยเป็นจุดที่ เขาอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าการก่อสร้างมันยังไปไม่ถึงขั้นตอนของการล็อกคานเหล่านี้
ครับ
อืม
จึงทำให้ลงมาแต่ก็ไม่มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ครับ
อืม
ทรัพย์สินทั้งหมดก็เป็นทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ของ บริษัทรับจ้างนะครับซึ่งก็จะมีการเยียวยา
อ๋อ
ครับ
โดยบริษัทรับจ้างต่อไปนะครับ
นี่คือภาพรวมนะครับก็อย่างที่ท่านบอกไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตก็จะมีหลักๆที่เห็นตามภาพคือคานไม่ได้ล็อกถล่มลงมาในส่วนของมาตรการในการดำเนินการแบบเร่งด่วนจากกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวท่านได้วางมาตรการอะไรเพื่อที่จะบรรเทาความเสียหายแล้วก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะครับท่าน
ครับ ครับ
ครับคือถ้าเป็นมาตรการที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลเรื่องที่พักแล้วก็เรื่องของอาหารต่างๆแต่เนื่องจากพี่น้องประชาชนยังสามารถที่จะอยู่อาศัยในพื้นที่ปกติได้นะครับ
ครับ
อืม
วันนี้เราก็ได้สั่งให้หน่วยงานนะครับทั้งท่านนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีทรัพย์สินเหล่านี้ได้รับความเสียหายรีบเข้าไปสำรวจความเสียหายนะครับแล้วก็รีบ ชดเชยเยียวยาตามระเบียบกระทรวงการคลังนะซึ่งก็จะมีระเบียบราชการที่จะสามารถที่จะชดเชยเยียวยาได้นะครับ
อืม
ครับ
ในส่วนของสถานที่ที่จะให้บริการสาธารณะนะครับทั้งโรงเรียนก็ให้ทางเขตพื้นที่การศึกษาโดยให้ท่านศึกษาธิการจังหวัดเป็นการกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
รีบรายงานไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมครับ
ครับ ฮะ
ก็ยังเป็นโชคดีที่โรงเรียนปิดเทอมยังพอมีเวลาที่จะซ่อมแซมเพื่อให้สามารถกลับมาให้บริการให้ลูกหลานได้เรียนได้ในช่วงเดือน
อืม
พฤษภาคมนะครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาล ก็จะมี งบฉุกเฉินของ
อืม
เขตตรวจสุขภาพที่จะ เรียกว่าหาให้งบประมาณมาซ่อมแซมได้ทันค่อนข้างเร็ว
ครับ
อันนี้ไม่น่าห่วงนะครับ ในส่วนของสถานที่ราชการต่างๆก็ เป็นเพียงรอยร้าวซึ่งไม่ได้กระทบต่อการบริการพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดทำการเนี่ย
ครับ
ทุกส่วนราชการยังสามารถให้บริการพี่น้องประชาชนได้ตามปกติบ้านเรือนราษฎรที่มีเกิดรอยร้าวนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มทยอยเข้าไปตรวจสอบ
อืม
ครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการซ่อมแซมต่อไปครับ
ครับงั้นโดยภาพรวมของจังหวัดเชียงรายไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับท่านครับ
อืม อืม
ครับก็ไม่มีครับเรื่องอ่างเก็บน้ำต่างๆก็ชลประทานเมื่อวานไปดูแล้ว2
ครับ
รอบแล้วก็ยังมั่นคงแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
ถนนหนทางก็มีผมไปดูก็มีรอยร้าวอยู่เส้นหนึ่งสัก100
อืม
เมตรในเขตพื้นที่ป่าแดดนะในส่วนอื่น
ครับ
ฮะ
ก็ไม่มีรายงานความเสียหายนะครับ
อืม
ได้ครับโอเคครับงั้นถือว่าภาพรวมของจังหวัดเชียงรายไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะครับ
ไม่น่าห่วงอืม
งั้นวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้ดำเนินรายการครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับท่านชรินทร์ทองสุขนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายงั้นภาพที่ออกไปท่านผู้ว่าก็ยืนยันแล้วนะครับว่า
อืม ครับ
ก็เป็นลักษณะของ อาคารที่หล่นลงมาไม่ได้ล็อกนะกำลังจะล็อกพอดีแต่ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ของทางบริษัท
ครับ
ซึ่งก็จะได้เยียวยาตามขั้นตอนต่อไป แต่โชคดีก็คือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
นี่นะครับก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมายืนยันเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนอาจจะปักหมุดไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายก็สามารถไปเที่ยวได้ตามปกติ
ครับ
นะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเองและก็ชาวต่างชาติด้วย
ครับที่